คุยกับคุณปริยากรครับแม่เรื่องของชลธารนี่พี่น้องแฟนมวยให้ความสนใจมากครับว่ากับการที่จะไปชิงของสมาคมมวยโลกเนี่ยกับ คิดจอนเนี่ยยังไงครับคุณปริยากรครับ
ค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ตอนนี้นะคะ 80% แล้วค่ะ ในวันที่ 28 กันยายนค่ะ ซึ่งก็คิดว่าแฟนมวยชาวไทยนะคะ จะได้รับชมการถ่ายทอดสดกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับการชกครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับการป้องกันแชมป์ WBC เอเชียนะคะ ซึ่งชลธารนะคะ ก็ต้องประมาทไม่ได้นะคะ แล้วก็ทางด้านริชาร์ดโอริซ่านะคะ เป็นมวยซ้ายที่มีความแข็งแกร่งค่ะ ก็จะเป็นน้อยครั้งนะคะ ที่ชลธารจะพบกับมวยซ้ายค่ะ วันนี้จึงต้องเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ประมาทไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นไฟต์สุดท้ายสำหรับการป้องกันทางภาคพื้นเอเชีย แล้วก็จะชิงแชมป์โลกในเดือนกันยายนนี้กับคริสจอนแชมป์ของ WBA แน่นอนค่ะ
ครับนี่คือที่มาของชลธารไอหมัดสายน้ำมรณะนะครับ ดูเกมในวันนี้คุณปริยากรครับแม่อาจจะวันนี้ป้องกันของ WBC เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะไปชิงของสมาคมมวยโลกกับคิดจอนนะครับ เอาละครับนี่เป็นเกมของ ยกที่หนึ่งของคู่สำคัญในวันนี้นะครับ ชลธารอพิริยะปิญโย ริชาร์ดโอริซ่าจากฟิลิปปินส์ครับ ผมยาวเลยนะครับนี่จริงๆแล้วนักมวย ต่างชาติเนี่ย ที่ชกสากลแต่ละคนเนี่ยบางคนเรื่องของทรงผมเนี่ยเขาจะเอาไว้ยาวเลยนะครับผิดกับนักมวยไทยของเราต้องผมสั้นเกรียนทรงนักเรียนครับ นี่ขยับเดินเปิดเกมเลยนะครับชลธารไม่รู้จักคำว่าแพ้ครับรายนี้
นริ คุณชันชัย คุณนริศสิงห์วัญชาอาชีพหมื่นนะ10,000แล้วให้ชลธาร
ครับ แม่เท่าที่ทราบมาว่าคุณนฤทธิ์บอกโอ้โหรักมากชอบมากไอ้มวยตัวนี้นี่ไอ้เจ้าชลธาร วันนี้ตามมาที่สกลนครเลยนะครับคุณนฤทธิ์
คุณชาญชัยครับพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทั้งประเทศเวลาเนี่ยชอบหมด เพราะว่าชลธารนี่ทุกคน
ไม่ ฮะ
ยอมรับแล้วก็รอดูตลอด แล้วก็คุณปริยากรก็บอกว่าอีกไม่นานไฟนี้แหละไฟนี้แหละให้คุยอีกนิดนะครับคุณปริยากรครับ
ค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ในการชิงแชมป์โลกค่ะ ในวันที่ 28 กันยายนค่ะ กับทางด้านคริสจอนนะคะ ก็ทางด้านคริสจอนนะคะ เป็นแชมเปี้ยนโลกชาวอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็เป็นซุปเปอร์แชมป์ของสมาคมมวยโลก WBA ค่ะ ชลธารก็มีกำหนดการแข่งขันนะคะ คือเป็นผู้ท้าชิงของเขานะคะ ในวันที่ 28 นี้ที่เป็นคาสิโนของประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงด้วย เพราะว่าเดินทางไปชกที่ประเทศที่เป็นกลางนะคะ
หลายคนบอกว่าทำไมไม่ไปเชิญมันมาเมืองไทยล่ะ
เพราะเขาไม่มาค่ะ
อ๋อไม่ยอมมานะครับไม่ยอมมา
ใช่ค่ะทางด้านคริสจอนนะคะ เป็นนักมวยที่มีชื่อ แล้วก็เรียกว่าเป็นนักมวยที่สามารถเลือกคู่ชกได้ สำหรับทางด้านชลธารนะคะ 40 กว่าไฟท์ที่ไม่เคยแพ้ใครเลย นี่คือข้อเสียที่ไม่มีใครกล้าต่อยกับเรา
มาดูนะครับ
นี่แหละครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่น่ากลัวมากสำหรับ
รุนแรงครับรุนแรงแล้วก็เร็ว แล้วก็มีนาทีทองตลอดก็มีฉายาว่าไอ้หมัดสายน้ำมรณะ มาดูนะครับว่าชลธาร วันนี้ชกกับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับ
น็อกตลอดครับชลธาร มีสิทธิ์อีกหรือเปล่าในเกมวันนี้ เดินขยับเข้าหาด้วยความมั่นใจ
ริชาร์ดมวยซ้ายนะครับมาต่อยกว้างๆแบบนี้มีโอกาสที่มาไว้เปียด้วยปอยข้างหลังนะครับริชาร์ด มาเริ่มกันต่อนะครับมาดูภาพช้าๆยกที่โอ้โหขวาหมัดหนึ่งยังไม่เร่งนะครับ นักชกของเราชลธารโอภิยพิโย โอ้โหขวาหมัดนี้เต็มกรามนะครับแต่ยังไม่เต็มหมัด
ว่ากันต่อครับเกมบนเวทีครับยกที่3ขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดนะครับ
เอาแล้วได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วนะครับวันนี้ M150 นะครับก็เมนหลักๆของเรานะครับผู้แทนวันนี้คุณถาวรชมสาครมาเองเลย แล้วก็คุณณรงค์ว่องประเสริฐการมาด้วยนะครับวันนี้ก็ประธานของทูสเปเชียล เอา 10,000 จากคุณนิธิสิงห์วังชานะครับ แล้วก็อีก 3,000 กาแฟพลอยสายดีฟิตคุณเกรียงศักดิ์คำพีรันอมรินทร์พรมาทาแล้วก็ยรมเชงเชงเชงเซมอิวนะครับผู้แทนคุณชุติพลทองรุจิโรจน์ ปังเข้าไปขวา เอาตัวแล้วนะครับยกนี้เร่งแล้วชลธาร
มาก็ต้องบอกว่าถ้าน็อกได้ก็รับเละครับเงินรางวัลครับ 10,000 โดยคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาหมัดขวา คอยสวนคอยโต้ด้วยซ้ายแม้แต่ว่าไอ้เจ้าฟิลิปปินส์รายนี้ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับออกไปเรื่อยคล่องแคล่วว่องไว
ไวเร็ว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับตำรวจทางหลวงที่อำนวยความสะดวกของทีมถ่ายทอดสดช่องเจ็ดสีด้วยดีมาตลอดครับ
ขอบคุณห้างขายยาโกเมตตราใบห่อนะครับโดยในห้างประสิทธิ์อังคประชา เสือ11ตัวครับโดยในห้างสุจินเอื้อบุญญานันท์นะครับยาหม่องตาลิงถือลูกท้อ ไมโกะ โมโกะครับอุปกรณ์ก่อสร้างโดยคุณสมชายมณวิทยากรนะครับ
มาปิดให้ต่อยก่อนนะครับชลธาร ลองหมัดของ นักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับริชาร์ดโอลิซ่าก่อน ชลธารเป็นฝ่ายไล่ทุกมุมนะครับเอาขวาหมัดนี้สั้นๆบวกเข้าไปแล้ว เป็นมวยที่ต้องยอมรับเข้าเร็วออกเร็วและรัดกุมด้วยแต่น้ำหนักหมัดใช้ได้นะครับกำลังดีโอ้ ฮุกซ้ายไปทีนึง ริชาร์ด ยังไม่โดนเต็มนะครับชลธารเป็นฝ่ายไล่เร็วโอ้โหบนล่างบนล่างแล้วชลธาร
นี่แหละครับนักมวยที่ยังไม่รู้จักคำว่าแพ้ครับ เขียนไม่เป็นคำว่าแพ้เขียนไม่เป็นชนะอย่างเดียว ชลธาร ปกป้องตั้งรับแล้วขยับเดินซ้าย ติดเข้ามาไล่เข้าไปที่มุม ซ้ายคอยยับคอยยับไปเรื่อยเปิดเกมไปเรื่อยครับหมัดซ้ายหน้า
ต้องเล่นลำตัวก่อน1 2 3มาแรงนะครับมาเร็วนะครับริชาร์ดโอลิซ่า มาดูลีลาไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน ต่อยแบบบ็อกเซอร์เลยนะครับไม่ใช่ fighter หมดยก